เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับพบกันใน part ต่อไปแล้วนะครับผมอ่าเราจากนี้เราก็จะสู้กับพวกมันในในช่วง raid ที่เท่าไหร่ไม่รู้ทั้งเจ็ด raid หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะครับรังโจรนะครับใน part ที่ เจ็ดนะครับผมหรือเปล่าวะ ช่างหัวมานะครับผมกับ Minecraft รันทดซิตี้ครับตอนนี้เราพร้อมที่จะโดนตีนแล้ว บวกหาตีนลูกพี่วิ่งหาตีน
นู่นนู่น
ลูกพี่โกเลมจะตายข้าไม่ได้เอาเหล็กมาเพื่อฮิวโกเลมด้วย โกเลม โกเลมได้แบบ เอ็ม วี พี ไปเลยครับผม โกเลมมีรอยร้าวนะฮะ เราจะเอาเราจะเอาเหล็กมาซ่อมโกเลมนั้นภายในอนาคตฮะ เพื่อแบบเป็นตัวตึงให้เราฮะ นี่ไงฮะ เฮ้ย <laughs> เกือบแบบ เกือบแบบอัดเจ้า <laughs> มันพอจะตายอัดหน้าแล้วเยอะแล้วใช่ตายต่อหน้าเลยโดนแบบ เสีย อะไรวะ ถึงกับขั้นแบบฟื้นฟูเลือดไม่ทันเลยกันทีเดียว แต่ว่าคนนี้ในขอลดเสียงเกมข้างนี้บ่
ก็นาก็นาก็นา
น่าได้ปะ
มันเป็นสัตว์ลางก็
ด้านนี้ไหมวะ
นั่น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 เห็นไหม อยู่ด้านล่าง
ไหนไหน ตั้งเหรอ
ด้านล่าง มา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 
เฮ้ยระหว่างที่ตอนนั้นกำลังแบบ เฮ้ยเชี่ย พี่พี่จัดการธนูจัดการธนูนะการธนูจัดการธนูจัดการธนู เอ้ยปล่อยขึ้นทั้งน้ำมาเลย
ว้าเหรียญแมน
มันหนาเลย
แมน
จะแบบรีบจัดการบักธนูหรอขอจะรีบจัดการบักที่อยู่ในน้ำแม่อุตส่าห์อยู่ในน้ำเราก็อื่นๆเลย
เหรียญจำตอนนี้
มาสิอุ้ยธนูอัพ หน้าไม้อัพ ว้าข้าได้ขวานด้วยเซกุระทีนี้ขวานอัพ
โอ้โห ผมผมธนู
ตายแล้วลูกพี่ ขอใส่กล่องขอใส่กล่องก่อน เขาได้อ่านด้วย
ผมมีธนูในมือ
ธนูข่อยมันลูกธนูข่อยบ่มีเหลือนิดเดียวนึง ลูกพี่จัดการตัวที่เป็นยากๆที่สุดลูกพี่
เอาเอาอ่านไม่ค่อยเนี่ยเอาอ่านไม่ค่อยเอาอ่านมาไม่ค่อย
เอาเอาจะเอาไปยังอ่านมา
เอามาเอามา
มาขออ่านมาด้านนี้เนี่ยนะ
เออ เดี๋ยวเบิ่งไปที่ไหน
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
ครับผม
จะแค่ยังหนอกคอยจะตายแล้ว
ใจเย็นดิถอยเข้ามาดิ
ขอเล่นอ้อมขอเล่นขอว่ายน้ำอ้อมอยู่ ตายหรือตายหรือตายหรือ ถึงนัดนึงเขาตาย ตาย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 ขอบบ้านขอบ้านขอบ้านขอบ้าน ขอขอข้าขอเลือกฟื้นฟูก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่านไม่ค่อยเอาน้ำมา เหยียบขี้หมาดำลงเดี๋ยว
ลังลังลัง ไป โอเค
ใส่วะ
ปลุกต่อครับผม
ใส่ว่าอาหาร
โยนไปแล้วนี่เอามาเอามาเอามา
ใส่วะ ไปนอนไปนอนไปนอนขึ้นมาขึ้นมา
ไปเลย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  ไปนอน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 
มาตัวนี้มันโคตรเร็วเลย
เลือดหน่อยถ้าเลือดหน่อยก็คอยอีก เอ้า ยังไม่ค่ำยังไม่ค่ำยังไม่ค่ำ โอเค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  ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ
แล้วค่อยตั้งโล ตั้งโลบ่ได้
จะมาวางหลุดทางนี้นะหลุดทางหลุดธนูข่อยมานะข่อยยิงแมวหมด เฮ้ยลูกธนูหมดลูกธนูหมดลูกธนูหมด สิบห้า พี่
เรียบร้อยทั้งนี้ฟาดมา
ว่าข่อยฟาดทั้งแม่มดน่ะมันถือยานนั่นอยู่ เรียบร้อยแล้วมาแล้ว
ฟาดตัวไม่ก็ได้
เดี๋ยวเขาบ่มีปะ สคำธนูมันไอ้ขวานนี่วะ ยิงไปแล้วหวังผลโดนด้วย อ้าวลูกธนูหมด
สนุกเหนื่อยไม่ใช่
เตรียมตัวรับศึกครับผม
ดาบ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง ขอแค่ไม่ใช่หน้าหิมะทางวัวได้เปรียบแล้วลูกพี่ ต้องซอยขาเนี่ยมันมีตัวขี้คุ้ยพร้อม เอาพี่ทางนู้นพี่ทางนู้นพี่ทางนู้น เฮียมันตัวเสกตัวเฮียอะไรวะมะ อย่ามาใกล้กู อ่ะ เฮีย ไอตัวเล็กอีกแล้วแม่งไงกูเกลียดมึง ไงครับต้องรีบกลับไปเอาของให้ได้นะผม แม่งเอ้ยแต่มันยังอยู่กับตัวไอตัวนี้ด้วยเฮียไอขวาน ขอแค่เข้าแค่ขอแค่คันได้ถือขวดอัพเท่านั้นแหละมาสิมาสิ ชิบหายแล้วขวานไกลแตกแล้ว ของเยี่ยมของชิบหายคือขวานใกล้พังแล้วครับ เก็บของเก็บของกันเก็บของกันเก็บของกัน ชุดเกราะทองผมมันแตกไปหมดแล้วแตกเป็นเสี่ยงๆเลยห้าโมง อันใจสุโขตัวนั้นเจ้าบอกกันน้ำใครจะตั้งโลให้
เฮ้ย
โอ้ดาบไฟเนี่ยข้าลืมไปเจ้าได้ดาบไฟนี่มา
เออ
เอื้อ
ตีรั่วเกิน
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งทักมาครับตอนนี้กำลังดูเดือดเลยครับผม เจ้าอยู่ทั้งหมาอยู่แต่ว่า คอยตั้งโลให้ว่าท่านมา เจ้าไปเริ่มมันก่อน ของหายของหายข้ากังวลที่ของจะหายนะครับผม มาดิ
เดี๋ยวนะ
มาถึงการถือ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  เอ้ยถือพวกทำไมวะ
นี่คอยรออยู่คอยรออยู่
ขอเก็บของไว้ขอเก็บของทั้งหมดขอเก็บของทั้งหมด โอเคโอเคโอเค เอาหนีกลับบ้านก็จะคอยกันหนีนั่นตัวนี้ <laughs> คอยกันหนีนั่นตัวหนีกลับบ้านแล้ว เฮ้ย อีกหนึ่งนัดเพื่อหวังผล แตกสวยพี่สวย
ธนูของข่อยไปใส่
ธนู ขอมีธนูของข่อยนะ บ่รู้ เหลืออันเดียวในธนูในตัวข่อยมีอันเดียวนึง ธนูข่อยอยากไปใส่บุบ่น้ำเจ้าบ่
อืมธนูน้ำเลย
นั่นนะไม่น้ำข่อยละ อีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะเราต้องรีบการจบเวทนี้จบเลทนี้ครับผม
ธนู
เอาตัวเดียวคือไม่เห็นว่ายามไปเบื้องเนาะ
ธนู
อ๋ออยู่ใต้นี่แล้วข่อยมายืนอยู่นี่ไม่เห็น โอเคเตรียมตัวรับตีนต่อไปครับผม Fucking where are you เสียงมานี่ตักคือบ่พอวะ ไม่เจอไม่เจอ โอ้ อ้าวเชี่ยเอ้ยมามันอย่างเยอะเลยลูกพี่
นะ
ทางนี้มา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 
โอเคลงเลย
เรือนแตกมากคือหมด หมดแตกห้างอยู่นะลูกพี่ เอาเอาเอามาขวานมาขวานมาขวานเอาไปถือโล่ เอาอย่ามาไกลกู อย่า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  อ้า คนละตัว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 
อีน้ำบ่ เนี่ย เนี่ย น้ำโคตรได้เปรียบเลย
โลข่อยบ่มีวะ โอเคโอเคแต่เปรียบเรียมมาทุบทุกตัวแล้วที่มันยิงสเกลตันไอ้ที่มันยิงทางไกลได้ เดินชิวเหมือนบ้านมึงเลยนะ อ้าแม่งเอ้ยแค่ขวนธรรมดา เอ้ยลืมไปลืมไปเรือท่านขวัญผู้นี่วะ บางอย่างนะมันแตกสองรอบเลยเอาอย่างคือเป็นบางคือเป็นพงสิวะ
ปล่อยหยอกคุณไง
อ๋อ
เหลืออีกตัวหนึ่งว่ะนี่เลย มันนี้มึงเห็นมันหมดนะ
ข่อยโยข่อยโยแต่ว่าข่อยบ่มีอาวุธ เฮ้ย เวทใหม่มาเวทใหม่มาเวทใหม่มา
โอ้มีหิมะ มีหิมะนั่นเนี่ย
ข่อยเราข่อยเราแม่งมานี่ พี่ข่อยจะเก็บตัวนึงที่มันแลนฉีกมาก่อน ขอข่อยบ่อยู่แล้วขอยบ่อยู่แล้วมันสิกไรมอนเนาะขอแรงนี้ก็ขอแรงนี้กันขอแรงนี้กันแรงนี้ไปย่างไกลเลย
หลังมันก็มาสิ อะ กระจุย
ท่านปอร้องแบบอย่างหวนโอ้ยเชี่ยหมีอีกแล้ว ตายไปหนึ่ง คอยขาตัวกล้วยเลยนะพี่มันเป็นตัวเกะกะสำหรับการเดินเกม อย่าอย่าอย่าเสกอย่าเสกเชี่ย ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยไปกดโดนไม่กดเดินไม่ถูกเอ้ยอีกนิดเดียวแล้ว เฮ้ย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 ใจเย็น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 ผีเบ้าใจเย็นผีเบ้าใจเย็นผีเบ้า เออ โอ้แม่มดโอ้ อุ้ยแม่มด ข่อยบ่มีของที่สู้มัน
เกิดขึ้นมาคุมกันเลยฆ่าสัตว์ โดนกู
ข้าได้ถือโทเทมแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอเก็บของขอเก็บของกันขอเก็บของ ขอจี เจ้าสามารถตั้งโล่ขอเดี๋ยวว่าที่ขอจีไปตีบอกบอกโตควายไหม เอ้าตั้งตัวก่อนสิ
อุ้ย
ตุย
ที่มายุกก็ได้
ชิบหายแล้วธนูหมดแล้ว มันจะมีลูกธนูเหลืออยู่มั้ยนะ เชี่ย ไปแล้วโอ้วิ่งหนีมาหาไอ้เชี่ยหมีกูโดนเชี่ยหมีต่อตายอยู่วะ ไปแล้วข่อยไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันเรื่องแล้ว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 แม่งมันไถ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 หิมะ ผมไม่สามารถสูบมันโดยตรงได้เลยพี่มันมีธนูพร้อมไม่มีตัวบักตัวขี้หนาใหม่ เฮ้ยบักขวานบักขวานไม่งั้นกูกดโดนถอยไม่ได้ ขาแข็ง <laughs> กูจนขาแข็งเลยงั้นเหรอ
ใส่ใส่ใส่
บักขวานในบ้านบักขี้ควายอยู่มังทะเล มังแม่น้ำ ข้าไม่สามารถตีคิงลิงได้นะผม กลัวจนขาแข็งเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฮ้ยบักขวานอีกแล้ว แม่งเอ้ยยังบักเป็นไงเป็นไงกดถอยกดถอยกดถอย ตีหมัดด้วยมือตีมึงด้วยมือเปล่านี่แหละตีมึงด้วยมือเปล่าตีมึงด้วยมือเปล่าตีมึงด้วยมือเปล่าตีมึงเอาว้าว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  ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลย ไอ้ลูกน้องขี้ไอ้ลูกน้องบ้าลูกพี่จะได้มีแล้ว
โอ้ยกดไปตีข้างล่างอีกแล้ว
ประตูคู่จัดการก่อน ไอ้เชี่ยมึงมาจากไหนเนี่ย
เก็บของ
อ่า มึงมาดักจุดเกิดกูเหรอ กูฆ่ามึงได้แล้วมึงตายกับกูมึงก็บุญแล้ว ฆ่าด้วยมือเปล่านะผมก็เลือดเยอะพอสมควรนะผมที่สำหรับการตีตีทีละนัดทีละนัดนะครับผมเลือดหัวใจลดลง
เฮ้ ย
เฮ้ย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 บักตัวนี้เนี่ยว่าที่มันฆ่าคอยแล้วพี่
เก็บของข่อยนะ
เก็บของข่อยเก็บตอนข่อยว่านุ่งมึงตายเจ้าขอเก็บของของอยู่ เฮ้ยเฮ้ยตอน skeleton ธนูอัพโอ้มัน skeleton เกาะอัพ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  ข้าจะเซตยอเจ้า
คือตีบ่ได้ว่า โอ้ยขี่ม้าเราตีบ่ได้ตียากเกิน มันจะเสียเปรียบมันตีตัว นอนกันเลย
เฮ้ยมันมันทุบประตูมันทุบประตูมันทุบประตู ก็มาสิเอ็งเอ้ย skeleton อีก มึงไปทะเลาะกันก่อนไหม พวกมึงไปทะเลาะกันก่อนไหมนอนกันหมดพี่ขอไม่ขอไม่เตียงขอไม่เตียงอยู่โอ้ขอนอนไม่ได้พี่มี monster ใกล้ค่อย
นอน
พี่กลับนอนพี่รีบกลับมานอนพี่กลับมานอนห้อง
ตัวกระจอยลอยนี่มันก็จะมาตียากเนาะมันมืดนี่
<laughs> สอยแม่งก่อนเลยเฮ้ยมี creeper น้ำพอดีมึงเสร็จกูละทีนี้ creeper creeper ระเบิด creeper ระเบิดเร็ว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  สวยเอาเชี่ย creeper ระเบิดมันสามารถทำให้พวกนี้ได้ มัดเป้าครับผมมีผมมีเวลามาหยิบอาวุธขึ้นมาแล้ว มัดเป้าตีตายเลย อือหือ อ่า
ของใครเอาก่อนละ
เฮ้ยพี่คอยเจอ พ่อจูนมา ถ้าเป็นผัวมา
เป็นกลัวมัน
แม่น เฮ้ยข้ามีดาบอยู่นี่หว่า ก้าวขาเข้าเซเว่น เฮ้ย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  เนี่ยมันใส่ได้เอนเดอร์แมนเว้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยซอมบี้เด็ก ไอ้เด็ก ข้าได้ยินเสียงอู้อู้ด้วยเมื่อกี้ นี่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 ท่านี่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  แม่มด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  โอ้แม่งปายาใส่กูก่อนเลยเลย ตาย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 ขอตายขอตายขอตายเราชนะ เราชนะเราชนะ
ในสุดก็ชนะ
เฮ้ยเป็นไงกูตาย โอ้ชาติกดจุดพลุเลยนะครับผม แต่โทษทีนะพอดีข้าไม่เออพอดีข้ามี emerald อยู่นี่หว่า ข้าขอแบบแลกกับเจ้าหน่อยได้ไหม
ขึ้นมา
พี่ขอแกตายแล้วแป๊บนึง
ขึ้นมา
ไปดิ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 
มันจะมาสวงอย่างเงี้ยคำมึงอย่าแตกเลย
ก่อนเราจะออกเดินทางนะครับผมผมขอ โอ้
ใจเอ๋
creeper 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 ผมพี่ยัง creeper ระเบิดแม่ง แม่งของเต็ม ขอภาษาว่าจะมึง creeper ระเบิด
มันเรียนบ่ทันแล้ว
โอ้ยตัวที่สองเออ นั่นละสวย
มันเหมือน เสียงนอน
เฮ้ยตัวที่สาม ตัวที่สาม
ตัวที่สี่
creeper ไอไอไอ ไอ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 อะไรไม่รู้ โอเคตาย ตายแล้วตายแล้ว เตียงนอนหาย พี่น้องก่อนพี่น้องก่อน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 นั่นน้องก่อนอยู่น้องก่อนอยู่
เสียงนอนบ่มี
นี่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  ตัวข้ามหน่อยไหม อีกป้าหนึ่งโอนมาอีกแล้ว ลูกน้องไม่ทำหาเลยเลย
นอนแล้วเด้
ผ่านสมรภูมิรบขนาดนี้เสร็จแล้วก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะผมเพราะว่า ขอจบคลิป ต่างคนต่างแยกย้ายนะปอก็จะไปทำงานนะ
โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ เอ้ยไม่ใช่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะครับ